นั่งไว้ นั่ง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 ตำรวจเจ้าที่ตำรวจนั่งไว้นั่งไว้ นั่งไว้นะ มาจากสันทรายไหมเชียงใหม่ใช่ไหมครับผมเออเออเราเรารู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น เรามีหมายจับมาเนาะเข้าใจนะเข้าใจนะครับให้ความร่วมมือทุกอย่างเดี๋ยวไปแก้ปัญหาเอานะให้ความร่วมมือให้ความร่วมมือ เปิดวอลเรียกไอ้นั่นดิ นะเข้าใจใช่ไหมอ่ะลุกลุกลุก ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเจ้าที่อยู่ไหนอ่ะมา เราทำวันเดียวหรือทำต่างกันระยะห่างเท่าไหร่
ต่างกันครับ
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งใช่ไหม
ประมาณ ครับประมาณ
เขตเดียวกันไหม
มันมันอยู่ใกล้ๆเคียงกันครับ
ตำบลพื้นที่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะ
ตำบลพื้นที่ครับ
ตอนนั้นได้ตังไปไอ้ได้สร้อยไปกี่บาทรวมๆแล้วอ่ะคร่าวๆเป็นสร้อยทุกครั้งเลยใช่ไหมสร้อยคอทองคำอ่ะนะ
มัน เป็นสร้อยเป็นสร้อยครับ
ครับ
ครั้งครั้งหนึ่งครั้ง มีสองบาท
มีสองบาทหนึ่งครั้ง
มีหนึ่งบาท
หนึ่งบาทหนึ่งครั้ง
น่าจะน่าจะประมาณนะแล้วก็
อีกครั้งสุดท้าย
แล้วก็อีกอีกอีกอันหนึ่งนั่นไม่ไม่ได้สร้อยไม่ได้สร้อย
ไม่ได้สร้อยได้อะไรไปได้อะไร
ไม่คือมันกระชากแล้วขาดนะครับ
กระชากอะไรนะ
กระชากแล้วขาดนะครับสร้อยขาดไม่ได้ติดมือครับครับ
อ๋อดึงมาเงี้ยนะอ๋อครั้งที่สามไม่ได้สร้อย
ครับ ไม่ผม
แต่ครั้งมันมีสามทำทำอยู่สามครั้งใช่ไหม
ที่ที่ได้มีสองครั้ง
ได้ครึ่งเดียวหรือยังไง
ไม่ มันขาดนะครับไม่ได้ติดมือครับ
มันขาดเลยเหรอ อ๋อก็คร่าวๆก็ประมาณสามบาทณณณตอนนั้นน่ะนะปีห้าแปด
ครับ น่าจะประมาณครับ
สามบาทเนาะแต่เลือกเลือกแบบไหนเลือกคนแก่โดนผู้หญิงทั้งหมดเนี่ยใช่ไหม
ครับผู้หญิงครับ
เช้ามืดหรือตอนเช้าหรือตอนหัวค่ำ
ตอนกลางวันครับ
ฮะ
ตอนกลางวันครับ
กลางวันเลยเหรอ
ครับ
อืมเข้าใจเนาะว่า คือตอนนั้นอาจจะขัดสนหรืออะไรยังไงที่เข้าใจนะเพราะว่ามันมันมันก็แต่เราหาวิธีออกทางออกให้ให้ถูกต้อง
ครับ ครับ
มันก็ต้องนั่นไป นั่งไว้ที่ผมเราครับครับผมนั่ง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 ตำรวจเจ้าที่ตำรวจนั่งไว้นั่งไว้ นั่งไว้นะ มาจากสันทรายไหมเชียงใหม่ใช่ไหมครับผมเออเออเราเรารู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น เรามีหมายจับมาเนาะเข้าใจนะเข้าใจนะครับให้ความร่วมมือทุกอย่างเดี๋ยวไปแก้ปัญหาเอานะให้ความร่วมมือให้ความร่วมมือ เปิดวอลเรียกไอ้นั่นดิ นะเข้าใจใช่ไหมอ่ะลุกลุกลุก ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเจ้าที่อยู่ไหนอ่ะ